ไซนัสคืออะไร ไซนัสอักเสบเกิดได้จากสาเหตุใด อาการเป็นแบบไหน และต้องรักษาไซนัสอักเสบอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล เริ่มจากทำความเข้าใจกับไซนัส
ไซนัสก็เป็นอวัยวะหนึ่งในร่างกายนะครับ มันก็มีการอักเสบได้ ไซนัสเนี่ยก็เป็นโพรงอากาศข้างจมูก ก็คือจมูกเราก็จะมีช่อง แต่ว่าข้างๆจมูกทั้งหลายเนี่ยเราเรียกว่าไซนัสทั้งหมดปกติก็เป็นช่องอากาศ หน้าที่เขาเนี่ยก็คือช่วยให้ความกังวานของเสียง ในเยื่อบุเขาเองเนี่ยก็จะมีผลิตมูกที่เป็นปกติให้จมูกมันไม่แห้งให้มันมีความชุ่มชื้นตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการติดเชื้อขึ้นมาในบริเวณโซนนี้เราก็เรียกว่าไซนัสอักเสบนะครับ
แล้วไซนัสอักเสบเกิดได้จากสาเหตุใดครับ
ทุกวันนี้เรายังไม่เจอปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นให้เกิดว่าอันไหนทำให้เกิดไซนัสมากกว่า อย่างไรก็ตามคือไซนัสเนี่ยช่องผ่านของไซนัสครับเขาต้องออกในรูจมูก เมื่อไหร่ก็ตามที่จมูกมันมีการบวมอุดตันก็จะเพิ่มความเสี่ยงของไซนัสขึ้นมาได้ ส่วนใหญ่ที่เจอเช่นสารระคายเคือง ก็คือช่องไซนัสเนี่ยเปิดเข้ารูจมูก เมื่อไหร่ก็ตามครับอย่างเช่นไข้หวัดใหญ่เขาทำให้เยื่อบุจมูกมันอักเสบรุนแรงบางทีมันก็ทำให้บวมไปอุดรูเปิดไซนัสทำให้รูเปิดไซนัสระบายไม่ได้ก็เกิดไซนัสอักเสบตามมาสารเคมีบางอย่างเช่นควันไฟกลิ่นสารเคมีที่ระคายเคืองมันทำให้ช่องเยื่อบุบวมพอบวมปุ๊บบางทีเนี่ยเราแล้วมันไม่หายหรือเจออยู่นานๆไประยะเวลานานๆเนี่ยมันก็เกิดช่องไซนัสอุดตันบวมระบายไม่ได้เช่นเดียวกันก็เกิดไซนัสตามมาได้
อาจารย์อธิบายไซนัสอักเสบแบ่งได้ 2 กลุ่ม
ไซนัสอักเสบโดยทั่วไปเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม คือไซนัสอักเสบจากไวรัสและไซนัสอักเสบจากแบคทีเรียไซนัสอักเสบนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มต้นมาจากติดไวรัสก่อนไวรัสทั้งหลายทั้งปวงที่เราติดกันทางเดินหายใจเนี่ยก็จะกระตุ้นทำให้เกิดไซนัสอักเสบได้เขาแยกกันง่ายๆครับก็คือถ้าสมมติอาการเป็นมาน้อยกว่า 10 วัน เรามักจะถือว่าเป็นไวรัสก็คือถ้าเป็นจากไวรัสโดยทั่วไปเนี่ยอาการวันที่ 4 วันที่ 5เขาจะเริ่มดีขึ้นแนวโน้มก็มักจะเป็นไวรัสแล้วพวกนี้มันจะหายเองได้ในที่สุดส่วนถ้าเกิดคนไข้เป็นเกิน 10 วันก็จะถือว่าเป็นกลุ่มแบคทีเรีย
อาจารย์อธิบายสาเหตุเมื่อเป็นไซนัสอักเสบจากไวรัสแล้วไม่ดีขึ้น ก็อาจจะทำให้เป็นไซนัสอักเสบจากแบคทีเรียตามมาได้
ส่วนใหญ่นะแบคทีเรียเนี่ยมันจะตามมาจากไวรัสก่อน คือต้องเข้าใจการเกิดโรคครับ ก็คือเยื่อบุของไซนัสทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ในช่องจมูก ปกติไซนัสที่มันสุขภาพดีเขาจะมีเยื่อบุ เยื่อบุพวกนี้คอยป้องกันเชื้อโรคเข้ามา มันก็จะมีสารคัดหลั่งที่เคลือบไว้ ในสารคัดหลั่งพวกนี้ก็จะมีตัวภูมิคุ้มกัน มีขนคอยพัดโบก พัดเซลล์พัดมูกให้ระบายออกตลอด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราติดไวรัส ไวรัสก็จะทำลายเยื่อบุเนี่ยทำให้คุณสมบัติความแข็งแรงการป้องกันเชื้อเขาเปลี่ยนแปลง พอมันเสียไปมากๆเนี่ยบางทีแบคทีเรียก็จะติดตามมาขึ้นมา เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แบคทีเรียเนี่ยมันจะตามหลังจากการที่ไวรัสไปทำลายแล้ว
อาการของไซนัสอักเสบเป็นยังไงครับ
อาการที่สำคัญครับทั้งสองอย่างเหมือนกันหมดเลย จะต้องมีก็คือว่า 1 น้ำมูกจะต้องมีสีเปลี่ยนแปลงก็คือสีเขียว สีเหลือง อย่างนี้เป็นต้นร่วมกับคัดจมูกปวดใบหน้า การรับกลิ่นลดลง พวกนี้จะเป็นอาการของไซนัสทั้งหมด
เราจะแยกได้ยังไงครับว่าเราเป็นภูมิแพ้หรือเป็นไซนัสอักเสบ
เพราะอย่างที่พูดไปเบื้องต้นนะครับว่าไซนัสเนี่ยจำเป็นต้องน้ำมูกเปลี่ยนสีไม่ใส นะจะต้องเป็นเขียวขาวเหลืองแล้วมีการคัดแน่นมีการปวดแต่ขณะพวกคนไข้ภูมิแพ้จะต่างกันน้ำมูกก็จะใสเหมือนน้ำเลยแล้วก็อาจจะมีการร่วมภูมิแพ้จะมีเช่นคันจามคันตาคันจมูกจามได้คันหูได้มันอันนั้นคืออาการของภูมิแพ้แต่ส่วนพวกของไซนัสเนี่ยบางทีเขาจะมีไข้ได้ด้วยเพราะว่าภูมิแพ้จะไม่มีไข้
ไซนัสอักเสบป้องกันได้ไหมครับ
ไซนัสอักเสบเนี่ยจริงๆป้องกันไม่ได้มันเหมือนไข้หวัดป้องกันไม่ได้เพียงแต่ว่าโอเคไข้หวัดเราบางทีเราฉีดวัคซีนลดความรุนแรงได้เช่นไข้หวัดใหญ่บางทีเราฉีดวัคซีนปุ๊บมาลดความรุนแรงลดการติดเชื้อได้ก็ต้องพูดว่าไวรัสที่ทำให้เกิดไซนัสเนี่ยก็คือไวรัสหลายสายพันธุ์ทำให้เกิดไซนัสอักเสบได้เช่นไวรัสไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A B ก็สามารถไปจู่โจมไซนัสได้พวกไวรัสเช่น RSV ที่เจอในเด็กก็ทำให้เกิดไซนัสอักเสบได้แม้กระทั่งโควิดก็ทำให้เกิดไซนัสอักเสบได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่สามารถป้องกันไวรัสทุกตัวได้เลยเราจะเห็นว่าเด็กเนี่ยต่อให้ฉีดวัคซีนเนี่ยไปโรงเรียนก็ยังติดหวัดติดไข้กันอยู่ใช่ไหมติด RSV ติดฟลูได้ทั้งที่ฉีดเพียงแต่มาลดความรุนแรงลง
สำหรับการรักษาไซนัสอักเสบอาจารย์มีคำแนะนำไว้แบบนี้ครับ
คนไทยเราจะเข้าใจว่าติดเชื้อไซนัสปุ๊บต้องกินยาฆ่าเชื้อซึ่งอันนี้มันไม่ถูกเสมอไปถ้าเป็นน้อยกว่า10 วันเราถือว่าเป็นไวรัสการรักษาส่วนใหญ่ก็รักษาโดยการประคับประคองรักษาตามอาการมีไข้กินยาลดไข้คัดจมูกก็อาจใช้ยาแก้คัดจมูกชั่วคราวได้พวกนี้อาจจะไม่ต้องมาพบแพทย์ได้แต่ถ้าเกิดเกิน10 วันหรือมีอาการเร็วลงเช่นเป็นมา 4-5 วันแล้วอยู่ดีก็แย่ลงมากอันนี้เราจะคิดถึงเป็นของแบคทีเรียเพราะการรักษา2กลุ่มนี้ก็จะต่างกันไอ้กลุ่มแบคทีเรียเนี่ย10 วันเราไม่หายอย่างเงี้ยควรจะมาหาหมอแล้วก็อาจจะจำเป็นต้องกินยาปฏิชีวนะหรือคนไทยชอบเรียกกันว่ายาแก้อักเสบ2คือ option เสริมเช่นยาแก้คัดจมูกยาพ่นจมูกกลุ่มที่เป็นสเตียรอยด์พ่นจมูกพวกนี้มีความปลอดภัยสูงสามารถทำให้คนไข้เนี่ยหายเร็วขึ้นหรือความรุนแรงลดลงดีกว่าไม่ใช้ยาพ่นอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถช่วยคนไข้ได้
เข้าใจโครงสร้างร่างกายช่วยให้รักษาได้อย่างถูกต้องนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์